สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี tammada นะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะออกทุกๆวันนะครับออกเวลาออกเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับเที่ยงคืนครึ่ง ของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารอยู่นะวันอังคารถึงเที่ยงคืนนะครับ เอ้ยวันจันทร์ไม่ สีเหลือง วันจันทร์นะครับอืมอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับหลงวันหลงคืนละอ่า อ่าครับ ชื่อ วันที่สิบเจ็ดนะครับวันจันทร์นะสีเหลืองนะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะออกเที่ยงคืนครึ่งนะ เด่นแปดเก้าศูนย์นะเลขสูงนะแปดเก้านะครับเน้นที่เก้านะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองสามศูนย์ศูนย์สามสี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าส่วนชุดวินตามนี้นะครับอืมจากนี้นะ สองสามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์นะครับ อ่ะมาดูใกล้ๆมาเน้นกันนะสิหานี่ เน้นกันเน้นกัน เน้นนะครับ เน้นที่เก้านะ อ่าเก้าครับ เก้า เด่นก็แปดเก้าศูนย์นะครับตามนี้นะ อันนี้วินนะครับวินนะอ่าครับ ส่วนคู่ เจาะก็มีตามนี้นะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า สองสองเก้าเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองสามศูนย์ศูนย์สามสี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ถ้าจะให้เน้นก็เน้นที่เลขคี่นะครับ นี่เลขคี่นะ อืมหนึ่งสามนะครับหนึ่งสาม ห้านะครับอืมลายๆนี้นะ หนึ่งสามห้านะครับตามนี้นะ หมายถึงว่าในวงกลมนี้เด่นเด่นสุดว่างั้นเถอะนะอืม ลองลงมาก็เก้าสองกับสี่ศูนย์แล้วกันนะ วงกลมคือเด่นนะอ่าคราวนี้ใครไม่มั่นใจที่จับคู่ทั้งหมดนี่ก็ลูดเลยลูดเก้ากับหนึ่งนะครับ ส่วนศูนย์เนี่ยพิจารณาเอ้ยเก้ากับศูนย์นะ เก้าศูนย์พิจารณานะแปดเนี่ยพิจารณาเอานะครับอ่าตามนี้นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับเข้าทุกวันนะเดินดีอยู่อ่าแต่คู่คู่มันอาจจะจับผิดพลาด เกือบทุกวันนะประมาณนี้ให้ระมัดระวัง ส่วนสายรูดนี่เขารูดแล้วเขาค่อยสบายนะครับลงอันนั้นหน่อยก็ ไม่พลาดบางอันแต่นะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็มีเท่านี้ อ่าครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน ได้เฮได้กรีดกันนะครับได้เฮได้กรีดกันนะครับ ช่วง อ่าเที่ยงคืนครึ่งอ่ะนะเที่ยงคืนครึ่งขอให้ได้เฮได้กรีดกันกันแล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ ลองท้องไว้ก่อน ใครยังไม่นอนก็มาลุ้นได้ใครนอนแล้วก็ไม่ต้องตื่นมาลุ้นนะครับเดี๋ยวมันนอนไม่หลับอืมประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ